สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่จวดพี่น้องจวดเดลิเมลคาดการ11ตัวจริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าหลังจาก3แข้งใหม่โผล่ เดลิเมลนะครับคาดการ11ตัวจริงของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าโดย3แข้งใหม่โผล่ด้วยความเคลื่อนไหวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเริ่มต้นเสริมทัพกันอย่างเป็นทางการแล้วโดยซิลจาดันชอนโชปีกทีมชาติอังกฤษจากเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาด้วยค่าตัว73ล้านปอนด์นะครับโอ้ยขนหน้าแข้งบ่ร่วงนะครับแต่ขนหูดากออกเป็นจุกอย่างไรก็ตามนะครับดานลูอมโอเลกุนาโซชาผู้จัดการทีมชาวนอร์เวย์ยังไม่หยุดแค่นั้นนะครับโอ้สิพ่อยังกูรวยเมื่อเขากำลังตามไล่ล่ากองหลังดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์ฟุตบอลโลก 2018 อย่างราฟาเอลวารานของราชันชุดขาวเดอะมาดริดโดยมีข่าวพัวกันกับซาอูดิเกตกองกลางทีมชาติสเปนของตรามีแอตเลติโกมาดริดอีกด้วยนะครับโอ้คือเสียเอาหลายแต่พอไปพี่น้องโดยล่าสุดนะครับเดลิเมลสื่อชื่อก้องของประเทศอังกฤษได้ออกมาคาดการณ์11 ตัวจริงของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าซึ่งจะใช้ระบบ 4-3-3 บุกแหลกขี้แตกเอาขี้แตกขี้แตนเลยนะครับบุกอย่างเดียวพ่อแม่พี่น้องหลังบอลต้องสนมาละมีว่าลั่นครับมาแครีแม็กควายชวดอย่างเดียวพ่อแม่พี่น้องเรามาเริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นดีนแฮนเดอร์สันกองหลัง4คนจากซ้ายไปขวาประกอบไปด้วยลุคชอแฮร์รี่แม็กควายราฟาเอลวารานและอารอนวานปีศาจ ขยับมาที่แผงมิดฟิลด์นะครับเป็นซาอูยิเกตคุมแดนกลางขนาบข้างซ้ายขวาด้วยปอบอกบาบอบปอกมันอยู่เก่านะครับแผนการเล่นที่เดลิเมลให้ออกมาพร้อมด้วยบรูโน่เฟอร์นันเดสปิดท้ายที่แนวรุกก็จะมีจาดันชันโชตะลุยทางฝั่งขวามาคัสรัชฟอร์ดบูทางฝั่งซ้ายโอ้โหสองคนนี่เร็วอีหลีครับพ่อแม่พี่น้องและลาดตะข่ายหน้าเป้าโดยเอนิสันคาวานี่เรามาดูคาดการณ์นะครับ11ตัวจริงปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ในฤดูกาลหน้าที่จะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นดีนแฮนเดอร์สันกองหลัง4คนทางด้านขวาเป็นอารอนวานปิซาการาฟาเอลวารานจับคู่กับแฮร์รี่มิกวายทางด้านซ้ายเป็นลุคชอกองกลาง3คนประกอบไปด้วยซาอุจิเกตตรงกลางขนาบข้างซ้ายขวาบรูโน่ทางด้านขวาปอบบาทางด้านซ้ายกองหน้า3คนนะครับเร็วแรงทะลุนรกทางด้านซ้ายเป็นมาคัสไรฟอร์ดทางด้านขวาเป็นจดันจันโชและหน้าเป้าเป็นเอนิสันคาวานี่และแฟนๆปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดเห็นกันอย่างไรนะครับกับแผนการเล่น 4-3-3 เร็วแรงทะลุทะลวงหูดาก ดินมาฮามันอดีตกองกลางทีมชาติเยอรมันมั่นใจด้วยศักยภาพของจรันชันโชแนวรุกคนใหม่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะช่วยยกระดับการเล่นของเพื่อนร่วมทีมให้เก่งขึ้นอีกด้วย แข้งทีมชาติอังกฤษนะครับเปิดตัวย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงแล้วอย่างเป็นทางการจากที่แฟนๆเฝ้ารอกันมาอย่างยาวนานซึ่งทางฮามันก็ชื่นชมฝีเท้าของจรันชันโชอย่างมากและมั่นใจด้วยว่าศักยภาพที่มีจะสามารถช่วยให้ทีมและเพื่อนร่วมทีมทำได้ดีตามไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอ้ยรัศมีมันออก นี่เป็นฤดูกาลสำคัญของโอเลกุนนาร์ โซชารวมถึงปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วยและผมก็คาดหวังว่าเจดัน ซันโชจะเป็นดาวเด่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดดินมามันก้าวผ่านเรซิ่งโพส ผมไม่เคยเห็นผู้เล่นปีศาจแดงคนไหนที่เอาชนะคู่แข่งได้ง่ายๆเขาก้มหน้าก้มตาและก็แค่เดินผ่านกองหลังไปซันโชสามารถกระตุ้นมาคัส แรชฟอร์ดและปอล ป็อกบาที่ยูไนเต็ดได้เช่นเดียวกันและจากที่ผมได้ดูเขาเล่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเขาทำให้คนอื่นดีไปด้วยการสร้างโอกาสและการดึงกองหลังออกจากตำแหน่งและเราก็ได้เห็นเพียงแวบเดียวในชัยชนะรอบก่อนรองชนะเลิศของอังกฤษกับยูเครนในศึกยูโร 2020 ผมเซอร์ไพรส์ที่เขาไม่ได้มีส่วนร่วมในทัวร์นาเมนต์นี้สักเท่าไหร่นักเขาเป็นตัวเลือกแรกเลยถ้าหากผมเป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษในมุมมองของผมซันโชไม่ใช่แค่ปีกที่ดีที่สุดของอังกฤษนะครับแต่ก็คือปีกที่ดีที่สุดในโลกและแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรจะตื่นเต้นมากนะครับกับการกลับมาที่แมนเชสเตอร์ของเขา ปัดฝุ่นตู้โชว์ trophy ได้เลยโซชามั่นใจเจดัน ซันโชจะนำความสำเร็จคืนสู่ปีศาจแดงสุดมั่นใจน้าลูกอมนะครับโอเลกุนนาร์ โซชานายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิ้มไม่หุบปากหลังจากเจดัน ซันโชย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่อย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาพร้อมโบสนันนักเตะจะนำความสำเร็จกลับคืนสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างแน่นอนผมเอาไข่หำเป็นประกัน โอเลกุนนาร์ โซชานะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังในศึกเวทีพรีเมียร์ลีกเชื่อมั่นว่าเจดัน ซันโชปีกฟอร์มร้อนแรงคือจิ๊กซอว์สำคัญที่จะนำปีศาจแดงกลับมาคว้าแชมป์อีกครั้ง โดยดาวเตะวัย 21 ปีนะฮะจรดประกาศเซ็นสัญญา 5 ปีกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือจนถึงเดือนมิถุนายนในปี 2026 พร้อมเงื่อนไขสามารถขยายได้อีก 1 ปีและคาดการณ์กันว่าเขาจะได้รับค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ 350,000 ปอนด์ประมาณ 15.4 ล้านบาท เจดัน ซันโชนะครับเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยโซชายอมรับว่าศักยภาพของดาวเตะทีมชาติอังกฤษจะเข้ามาเติมเต็มศักยภาพของทีมเขาเป็นเด็กหนุ่มที่ชาญฉลาดเราติดตามผลงานของเจดัน ซันโชมานานแล้ว เขาเป็นนักเตะที่เป็นเป้าหมายของเราและเราก็คิดว่าคุณภาพของเขาเหมาะสมกับที่นี่ที่สุดเขาสามารถสร้างสรรค์เกมเล่นตำแหน่งปีกก็เยี่ยมและยังขยับไปเล่นเป็นแนวรุกก็ได้เขาสามารถเล่นทางกราบเขาจะทำให้แฟนบอลต้องรู้สึกตื่นเต้นและสนุกเพลิดเพลินไปกับการเล่นของเราเขาต้องการที่จะคว้าแชมป์และนั่นคือก้าวต่อไปของเราเราจำเป็นจะต้องค่อยๆก้าวไปทีละก้าวเราอยากที่จะก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวและเรารู้สึกว่าเขาสามารถช่วยให้เราทำสิ่งนั้นได้ผมมั่นใจว่าเราจะปลดปล่อยพรสวรรค์ของเขาออกมาได้อย่างเต็มที่และด้วยสภาพแวดล้อมที่นี่จะช่วยให้เขาพัฒนาฟอร์มการเล่นมากยิ่งขึ้นเราจะทำให้เขาได้มีโอกาสพัฒนาตลอดเวลาผมคิดว่าเขาตัดสินใจดีๆที่ย้ายไปเล่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันบางทีมันเป็นการก้าวที่ถูกต้องของเขาในการย้ายทีมและไปอยู่กับสโมสรที่เหมาะสมผมไม่อยากพูดแบบไม่เคารพสำหรับศึกบุนเดสลีกาเยอรมันหรอกนะแต่ผมคิดว่าพรีเมียร์ลีกจะยกระดับเขามากขึ้นแน่นอนเราคงได้เห็นเขาในช่วง 2-3 ปีที่มันมาในศึกพรีเมียร์ลีกและมีหลายทีมที่สามารถทะลุเข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอลถ้วยยุโรปและคว้าแชมป์มันแสดงเห็นว่าที่นี่เป็นลีกที่น่าสนใจและเป็นที่ที่เจดัน ซันโชจะมาเล่นโซชาร่ายยาว สื่อเผยผีตั้งตารอปารีสยื่นซื้อปอล ป็อกบาอย่างเป็นทางการ เดอะเทเลกราฟนะครับสื่อเจ้าดังของเกาะอังกฤษรายงานมาว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมรับฟังข้อเสนอจากปารีสแซงต์แชร์แมงในการซื้อตัวปอล ป็อกบาอย่างเป็นทางการ กองกลางดีทีมชาติฝรั่งเศสเหลือสัญญากับทีมไม่ถึง 12 เดือน โดยจากการรายงานที่ผ่านมานะครับปีศาจแดงพยายามเดินหน้าเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะอย่างเต็มที่ แต่ดูเหมือนว่าการเจรจาจะไม่มีความคืบหน้าท่ามกลางกระแสข่าวที่ว่าเจ้าตัวตั้งใจที่จะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ที่ผ่านมามีเรอัลมาดริดนะครับยักษ์ใหญ่จากศึกลาลิกาสเปนก็เป็นทีมเต็งและต้องการคว้าตัวแข้งในวัย 28 ปีรายนี้ไปร่วมทีมหลังจากที่เปลี่ยนแปลงตัวกุนซือที่เซเนดินซีดานแยกทางหลังจบซีซั่นที่ผ่านมาทำให้เรื่องนี้ก็เลยเงียบลงไปล่าสุดเป็นเปแอสเชที่ก้าวขึ้นมาและมีความเป็นไปได้สูงมากที่จะคว้าตัวปอล ป็อกบาไปร่วมทีมโดยสื่อหลายสำนักรายงานตรงกันว่าทีมดังแห่งฝรั่งเศสเตรียมยื่นข้อเสนอจำนวน 43 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวปอล ป็อกบาไปเสริมทัพ จากการรายงานของเดอะเทเลกราฟเปิดเผยว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมพร้อมรับฟังข้อเสนอจากทางปารีสแซงต์แชร์แมงอย่างเป็นทางการเพื่อทำการเจรจาให้เรียบร้อยโดยเร็วที่สุดโดยปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับคว้าแข้งฝีเท้าเยี่ยมไปแล้วถึง 4 รายในการสู้ศึกฤดูกาลใหม่นี้ทั้งเจลจิ ดอลลาลูมาเซอร์โก รามอส ฮาชรัฟ ฮาคิมีและจอร์จิโอ วาในดุมโดยคาดการณ์กันว่าปอล ป็อกบาอยากย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากเลยนะครับและก็พุ่งเป้าไปที่เปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงเพียงทีมเดียวเพราะให้ค่าเหนื่อยสมน้ำสมเนื้อเขาได้ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ต้องหาตัวแทนของปอล ป็อกบาโดยล่าสุดนะครับก็สนใจเอดูอาโด กามาวิงกาของแรสมาเป็นตัวแทนแต่ล่าสุดนะครับเอดูอาโด กามาวิงกาออกมายืนยันแล้วว่าตัวเขาจะไปที่สเปน นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 24 กรกฎาคมนะครับ